นะใครฟังอยู่นะทั่วโลกนะ รีบหยุดนะ หยุดอะไรรู้ป่ะหยุดอารมณ์เสีย อารมณ์ไม่ดีห้ามหยุดแล้ว ใช่ไหม เนี่ยเขาอธิษฐานวันที่หล่อพระนเรศวรนะ อิสระ ท่านต้องห่างจากอิสระในอารมณ์ไม่ดีแล้วนะ เพราะท่านอารมณ์ไม่ดีเนี่ย ท่านรู้หรือเปล่า คลื่นที่ไม่ดีเนี่ย มันมาที่ท่านนะ คลื่นที่ไม่ดีที่มนุษย์ทิ้งไว้ในโลกเนี่ยที่กรรมกรรมไม่ดีเนี่ย ท่านคิดไม่ดีเรื่องอะไรเรื่องนั้นก็มา ลองคิดดูเลย ถ้าเราสวดมนต์แผ่ไปที่ไหนอ่ะ คลื่นที่ดีที่นั่นมันก็มาที่เราแหละ บารมีพระพุทธเจ้าในอดีตท่านไม่ได้เอาไปด้วยนะท่านทิ้งไว้ในโลกนะไม่มีใครเอาอะไรในโลกนี้ไปได้หรอก ทิ้งไว้ทั้งนั้นแหละ พระพุทธเจ้าทุกองค์ท่านก็ทิ้งไว้ฮะท่านไปจากความรู้สึก นี่คือความเป็นจริงนะ เราทำกรรมมากายกรรมวจีกรรมมโนกรรมในอดีตนู้นทั้งดีหรือไม่ดี มันก็ยังอยู่ในเนี่ยอยู่ในโลกนะเพราะนั้นเวลาเราไปไหนมันจะมีความรู้สึกนะ รู้สึกดีเอ๊ะตรงนี้รู้สึกดีเว้ย รู้สึกคุ้นๆแสดงว่าในอดีต อยู่นะตรงนั้นน่ะ ไม่ได้ไปไหนจะบอกมนุษย์เนี่ย มันก็อยู่แค่เนี้ยมนุษย์ข้างบนข้างล่าง นะ แค่เนี้ยสังสารวัฏมีอยู่แค่เนี้ย ไม่ข้างล่างกับข้างบน <laughs> ไม่ข้างบนกับมนุษย์หรือไม่กับสัตว์ ส่วนสัตว์ก็อยู่กับมนุษย์มีแค่เนี้ยเวียนไปเวียนมา โอ้ ถ้าท่านมีฐานนะท่านเข้าใจตัวท่านเองนะก็จะรู้แล้วเออ กูเกิดมาไม่รู้กี่ จำแทบจะไม่ได้แล้ว ย้อนได้ก็ไม่กี่ชาติเลยนะพูดถึง ถ้าฝึกจริงๆนะ มันก็เลย ไม่ได้อะไรสักอย่าง ตายก็ศูนย์ คือไม่เอาอะไรไปไม่ได้สักอย่างไง ฟันเลี่ยมทองยังเอาไปไม่ได้นะ เอาไปได้แต่ <laughs> เอาไปได้แต่ความรู้สึก <laughs> สุดท้ายที่ธาตุมัน ธาตุมันบีบเราแหละ ธาตุเนี่ยธาตุทั้งสี่เนี่ย มันบีบโดยความแก่ บีบโดยโลก ของมีคม ของแหลมของมีคมอะไรของกระทบนะไม่รู้ว่าควบคุมไม่ได้มันก็ออกแหละ